หนีบ่ ผู้ใดหนี หนีไปไส หนีเฮ็ดหยัง เบิดเวลาที่เฮาสิเล่นกันแล้ว <laughs> พวกมึงจงเงยหน้าเบิ่งกู และจำใส่หัวสมองพวกมึงไว้ มุ่นผืนขี้ดิน แล้วก็ทะลวงผืนฟ้า นี่คือหนึ่งในความสุดยอดของการโจมตีสูงสุด ที่ไร้เทียมทานและแข็งแกร่งของกู กูนี่แหละคือ ระเบิดเป็นโกโก้ครันช์